สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ PAT หนึ่งมีนาห้าแปดนะครับ โจทย์กำหนดให้ a และ b เป็นจำนวนเต็ม ที่สอดคล้องกับ a กำลังสองบวก b กำลังสองบวกเก้าเท่ากับสองวงเล็บ สอง เอ ลบ b บวกสอง พิจารณาข้อความต่อไปนี้กอไก่ a น้อยกว่า b ขอไข่ สอง เอ ลบ b ทั้งหมดยกกำลัง n เท่ากับ a บวก สาม บี กำลังสองทั้งหมดยกกำลัง m สำหรับทุกจำนวนเต็มบวก n ข้อใดต่อไปนี้ถูกต้อง ก็คงจะต้องแก้สมการตรงนี้ออกมาก่อนแล้วกันนะครับ เพียงก็บอกว่าโอเค a กำลังสองบวก b กำลังสองบวกเก้าตัวนี้พี่แบงค์กระจายสองเข้าไปก็กลายเป็น สี่ เอ ลบ สอง บี แล้วก็บวกด้วย สี่ หลังจากนั้นนะครับพี่แบงค์ย้ายข้างเข้าไปเอา a ไปอยู่กับ a ก็คือ a กำลังสองลบ สี่ เอ บวกกับ b กำลังสองบวก สอง บี มีค่าเท่ากับสี่ลบด้วยเก้าแล้วพี่แบงค์ก็บอกว่ามันคล้ายๆกับรูปพวกภาคตัดกรวยพี่แบงค์ก็เลยเพิ่มพจน์ท้ายเอาตัวตรงกลางหารสองยกกำลังสองเอาตัวตรงกลางหารสองยกกำลังสองแปลว่าข้างนี้ก็ต้องบวกสี่บวกหนึ่งซึ่งบังเอิญว่าพอตัวที่มันทำมาเนี่ยตัวนี้มันคือ a ลบสองทั้งหมดยกกำลังสอง b บวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองแล้วมันมีค่าเท่ากับศูนย์การที่ตัวกำลังสองสองตัวบวกกันแล้วเท่ากับศูนย์นั้นต้องเกิดจากการที่ a ลบสองกำลังสองก็เท่ากับศูนย์และ b บวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองต้องเท่ากับศูนย์พร้อมกันทั้งคู่เพราะไม่อย่างนั้นตัวกำลังสองยังไงก็มีค่าเริ่มต้นไปอยู่ที่ถ้าถ้าไม่ใช่ตัวศูนย์นะมันจะต้องเป็นตัวบวกตลอดเวลาพอเป็นตัวบวกตลอดเวลาเวลาเอามาบวกกันมีทางเป็นศูนย์ไหมครับไม่มีเพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าทั้งคู่จะต้องออกมาเป็นเลขศูนย์เท่านั้นพี่แบงค์เลยบอกได้ว่าจากข้อสรุปตรงนี้ก็คือ a เท่ากับสองและ b ก็เท่ากับลบหนึ่งดังนั้นตอนนี้พี่แบงค์ก็เอามาเช็คข้อกอไก่นะครับถ้า a คือสอง b คือลบหนึ่ง สองน้อยกว่าลบหนึ่งจริงไหมก็ไม่จริงนะครับส่วนข้อขอไข่ตัวนี้คือ สอง เอ ลบ b ทั้งหมดยกกำลัง n ถามว่ามีค่าเท่ากับ a บวก สาม บี กำลังสองยกกำลัง n สำหรับทุกจำนวนเต็มบวก n ไหมก็เอา a ลงมาแทนค่านะครับก็กลายเป็นสองคูณสองแล้วลบกับลบหนึ่งแล้วยกกำลัง n ส่วน a ก็คือสองบวกกับสามคูณลบหนึ่งกำลังสองแล้วยกกำลัง n ตัวนี้สองคูณสองได้สี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้าส่วนอีกฝั่งหนึ่งลบหนึ่งกำลังสองได้หนึ่ง สองบวกสามก็กลายเป็นห้ายกกำลัง n แปลว่าข้อนี้ก็ถูกต้องเพราะฉะนั้นข้อขอไข่ก็เลยกลายเป็นข้อที่ถูกข้อกอไก่กลายเป็นข้อที่ผิดตอบกอผิดและขอถูกนะครับโอเคข้อนี้ตามนี้เลยก็คือทริคของมันอยู่ที่ว่าเรามองออกไหมว่าเราจะจัดรูปคล้ายๆเรื่องของภาคตัดกรวยแล้วพอมันเป็นศูนย์ปั๊บนั่นแปลว่าสองข้างจะต้องเป็นศูนย์พร้อมกันก็จะหาค่า a หาค่า b ได้ง่ายๆนะครับ